สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับชาว YouTube นะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมีงานด่วนมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นกระทิงแดงโครงนะครับโครง คือโครงมีปัญหานะครับ แต่ของบอกว่า ใช้ไปเกียร์หนึ่งมันหลุดเองนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นรถอ่า พี่พี่เก๋นะครับอ่าอยู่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 ใกล้ๆกันแหละไม่ไกลกันมากนะครับ ก็เดี๋ยว จะให้พ่อผมลื้อดูนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เขาบอกว่าขับขับไปนะครับเกียร์หนึ่งมันเด้งออกเองนะครับอ่าเดี๋ยวอ่าให้มาดูอาการกันนะครับว่ามันมันมันเป็นที่ตรงไหนนะครับแล้วก็จะแก้อย่างไรนะครับผม ไอตัวนี้เป็นกระทิงแดงหางแดงนะครับ อ่าแล้วก็ ตอนนี้ก็กำลังเขากำลังรีดใช้รีดเทือกอยู่ด้วยนะครับ ก็ เขาบอกให้เร่งให้หน่อยนะครับเพราะว่าไอ้รถดำเขามันจะมาดำวันวันพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้ก็คือต้องจบนะครับผม คืออาการนี้นะครับมันจะจะเป็นอ่าประมาณ อ่าเพลาบนนะครับเพลาหนึ่งตัวนี้นะครับนี่เพลาบน อ่า ก็ น่าจะบูทนะครับแต่ให้ผมทายอาการก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับกระทิงแดงมันจะเป็นบูทนะครับไอ้ตรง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 เฟืองเกียร์หนึ่งนะครับ อ่ามันจะเป็นบูท อ่าไออย่างเวลาเราใช้มันนานๆนะครับบูทมันอาจจะสึกนะครับผม ผมมันสึกปุ๊บนะครับมันก็จะหลวมนะครับพอหลวมปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดการเอียง นะครับในการใช้งานนะครับ มันมันก็จะทำให้มันเด้งออก อ่าเวลาเครื่องหนักๆปุ๊บมันจะเด้งออกเลยนะครับ บางคันมันก็ไม่เด้งออกนะครับมันก็จะสะอึกนะครับคล้ายๆเหมือนเครื่องสะดุดนะครับไปกึกกึกกึกแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวให้ล้างให้หมดเลยพ่อเดี๋ยวล้างเครื่องมาด้วยล้างไปไหนก็มาแล้ว แต่ไอตัวนี้มันเหมือนมันไม่ใช่เก้าห้าก็แปดศูนย์ เครื่อง เออ น่าจะเป็นแปดศูนย์นะครับเพราะว่าโม่มันบางนะครับนี่ อ่าเร่งแสงก่อน อ่ะ เดี๋ยวครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ให้บอกล้างเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะเปิดฝาบนฝาหน้านะครับ แล้วก็เอาเพลาบนออกเพลาเดียวนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว ตอนทำนะครับเดี๋ยว ผมจะมาสาธิตให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็ เรื่องบูทพวกอะไรนะครับ อ่าบูท เดี๋ยวก็ต้องเอาไปตีบูทใหม่นะครับผม ก็จะใช้เป็นบูททองเหลืองนะครับพวกนี้นะครับ เอ่อข้อดีของบูชทองเหลืองนะครับมันจะไม่ไม่กัดเนื้อเหล็กนะครับ สึกมันก็จะสึกแค่บูชนะครับแต่ถ้าเราบูชเหล็กหรือว่า อ่าบูชเหล็กหล่ออะไรประเภทนี้นะครับมันมันมันแข็งนะครับมันก็อาจจะกัดเนื้อเหล็ก อ่าเนื้อเพลาเราด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับเรือออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ แต่อย่างนี้จบเลยนะครับเรียบร้อยบูทนะครับ อือหือ อ่ามันสึกนะครับความจริงนะครับพวกเฟืองตัวพวกนี้นะครับมันจะต้องนิ่งนะครับนี่นะครับนี่มันโยกได้ขนาดนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็แง่นะครับ บิน นี่นะครับเอียงนะครับเอียงนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องเกียร์รับนะครับนี่รับแบบนี้นี่ให้มันเป็น ซี่รับแบบนี้นะครับ มันถึงจะเกาะกันดีนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพ่อรื้อเลยเพราะว่าบูทนี่ต้องตีใหม่อยู่แล้วเนี่ย อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เหลือนะครับเวลาใช้งานครับเวลามันหนักปุ๊บมันจะดีดออกแบบนี้นะครับนี่มันจะเด้งบึ้งอย่างนี้นะครับ ดูนะครับนี่ไหนงอกแง่เกาะนิดเดียวเอง นี่นะครับเวลาแซะหน่อยก็ทำงานอยู่แค่นี้เอง อ่านะครับผม ก็เดี๋ยว ให้ผมรื้อเลยเดี๋ยวผมจะไปตีบูทให้ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวถอดล้อนะครับถอดล้อข้างหนึ่งนะครับผมไอ้ล้อฝั่งนี้ ไอ้นี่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 เข้าทีใช่ไหมเดี๋ยวมันจะโค่นเดี๋ยวแล้ว อ่ะโอเคนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวเวลา กลึงนะครับกลึงเพลาทองเหลืองเดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับจากโครงรถเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับดูบูทนะครับโอ้โหเผาคอด งานใหญ่อีกแล้ว เดี๋ยวผมต้องมาพอกอีกนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ แล้วก็บูท นี่นะครับไอ้บูทที่มันไม่ใช่บูททองเหลืองนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นประเภทนี้นะครับมันจะกัดเพลานะครับดูนะครับ อืมดู อืมนี่นะครับ คือสาเหตุ ที่ว่ามันกินนะครับผม ดูแง่นะครับ แง่มันเอียงนะครับดูนะครับ ดูฝั่งนี้มันต้องเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้ามันเอียงลักษณะนี้นะครับมันมันจ้องแต่มันจะหลุดนะครับเกียร์นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าถ้าทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูผลงานอีกทีนึงนะครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะพอกเพลาก่อนนะครับ อ่านะครับเพลามันกัดลงเป็นร่องเลยลึกเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพอกเพลาเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่า มันจะประมาณไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยว ก็เฟือง อ่ะเฟืองตัวนี้นะครับ เป็นเฟืองเกียร์หนึ่งนะครับเดี๋ยว อ่าผมจะตีบูทนะครับตีบูทด้วยนะครับเดี๋ยวจะใช้บูททองเหลืองนะครับตีนะครับ ก็เพื่อ ความที่ว่ามัน เพื่อความทนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อความทนถ้าเกิดเสียก็จะไม่ให้มันเสียที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราใช้เป็นบูททองเหลือง อ่าบูททองเหลืองมันมันมันจะไม่กัดเหล็กนะครับผมไอเนี้ยมันเป็นบูทเอ่อเหล็กหล่อนะครับผม เนี่ยพวกเนี้ย มันถึงกัดลึกนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพอกแป๊บนึงนะครับ อ่าแล้วพอกเสร็จกึงเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็พอกเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ ก็มันออกมาประมาณนี้นะครับ อ่าอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยว มาดูนะครับ อ่าทองเหลืองนะครับที่ผมใช้นะครับ นี่นะครับ เป็นทองเหลืองแท่งนะครับ เดี๋ยวต้องมากลึงนะครับใส่บูท อ่าบูทตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะกลึงนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับว่างานจะออกมาประมาณไหนนะครับอ่า อ่ะนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับกลึงเพลานะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตีบูททองเหลืองนี่นะครับ แล้วก็เจาะรูข้างในด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ลองดูนะครับว่า มันจะประมาณไหน นี่นะครับ อืม นี่นะครับแน่นตึ๊บ ต้องให้ตัวได้นิดๆนะครับเวลาแน่นเกินมันก็ไม่ดีนะครับอ่า นี่ประมาณนี้ ออก แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่าต้องเจียเฟืองนะครับ อ่าเพื่อนสังเกตดูนะครับดูแง่เฟืองตัวนี้นะครับ มันจะชิงเฉียงเข้านะครับ นี่นะครับ อ่าดูปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับรอย เจียเพื่อให้มันรับกันนะครับอ่าดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับดูครับดูนะครับ เจียมันเอียงเข้าไปเลยนะครับ เอียงเข้าแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เราก็ต้องดูว่าไอ้หน้าไหนที่มัน ใช้งานนะครับไอ้ฝั่งไหนไม่ใช่ไปเจียผิดฝั่งนะครับ อ่า นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเวลาใส่เข้าไปก็จะประมาณนี้ อ่ะดูนะครับ นี่นะครับมันจะรับกัน เวลายิ่งยิ่งใช้งานหนักๆมันก็จะยิ่งดูดเข้าหากันนะครับ อ่า ไอ้ที่ว่ามันดีดออกเองนี่คือว่ามันเอียงออกนะครับมันจะเอียงไปอีกทางหนึ่งนะครับนี่นะครับ อ่าดูนะครับ เพื่อนๆท่านไหนถ้าเกิดเจออาการเกียร์เอหนึ่งเด้งหลุดเองหรือว่า อ่าใช้ใช้ไปมันสะอึกนะครับ นี่นะครับให้เกียร์ลักษณะนี้นะครับผม นี่ นี่ มันจะต้องเดินแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่นะครับผมอ่ะ อ่ะนะครับ อ่ะอ๋อใส่รอไว้ไง
ดันถอยมาทำไม ลุก
อ่ะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอ่า มันเป็นแค่เพลาบนนะครับเพลาล่างจะไปรื้อมันนะครับนี่ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ตอนใส่เดี๋ยวจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับ
ลุกเนี่ยน้ำตกอ่ะ
เมื่อวานโดดงานไปไหนมาทางฟุก หาเด็กอะ เด็กไหนวะ แหม อ่ะ
เจ็บก็
เออนะครับตอนนี้ก็ เอาแหวนแหวนใส่ไปแล้วเนี่ยวะ
ใส่เกียนไปแล้วเขาแหวนรองตัว
อืม อ่ะนะครับ
งานเยอะ เชือกผ้า
เกียร์โอ้ย นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เฮ้แหวนมัน อ่ะเดี๋ยวก็ ใจพ่อผมประกอบนะครับ
ประกอบ
อ่ะนะครับเดี๋ยวก็ จะให้อ่าใส่ลูกปืนปิดฝาข้างเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะได้ลองนะครับผม ว่ามันจะประมาณไหน อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับนี่ เดี๋ยว พ่อเดี๋ยวใส่เกียร์ให้ดูหน่อย อ่านี่มันเกียร์ว่างนะครับดูนะครับดูช่องเฟืองนะครับ อ่ะลองใส่เกียร์ดู อันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็ต้องเข้าสนิทนะครับนี่นะครับ อ่าเกียร์อ่าเกียร์ต่อไป นี่เกียร์สองนี่ครับเกียร์สองฝั่งนี้นะครับ ดูนะครับอ่าโอเค อ่าต่อไปเกียร์ นี่เกียร์ว่าง นี่เกียร์ถอย อ่านะครับนี่เกียร์ถอย อ่ะลองเกียร์อื่นดิ อ่ะนี่เกียร์หนึ่ง อ่ะเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สอง
เดี๋ยวว่า
อ่ะลองใส่เกียร์หนึ่งค้างไปดิ ดูครับเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะใส่ฝาบนแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองติดแล้วเดินให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ะนะครับผมตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวได้ช่างฟุกถ่ายให้ อ่ะฟุกถ่ายหน่อย มือบางกล้อง ก็เอาอันนี้อันนี้เปลี่ยนก๊อกให้ใหม่นะครับอ่า เดี๋ยวก็จะลองติดดู ก็ขณะเข้ารถรถจอดอยู่อย่างเงี้ยนะครับเครื่องติดจะพยายามจะใส่เกียร์ว่างเลยนะครับมาดู นี่นะครับอย่าง รถจอดอยู่อย่างนี้นะครับติดเครื่องอยู่อย่างนี้อย่าไปใส่เกียร์ว่างให้เหยียบนี้นะครับ มันจะทำให้พุสึกไวนะครับพุเกียร์หนึ่งนะครับ อ่านี่เกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์หนึ่งเดินได้ปกตินะครับ เลี้ยว อ่าโอเคไปได้ นี่นะครับแล้วก็เกียร์ถอย อ่า ก็จะขึ้นนิ่มเลยนะครับนี่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อยากพูดได้หาน็อตตัวเมียใส่เขาหน่อย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจนะครับ อยากจะทำเครื่องนะครับ คืออยากจะทำโครงนะครับอยากจะ up step ไหนอย่างไรนะครับโทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ